สวัสดีค่ะ งูพาเข้าบ้านถูกหวยเลขที่บ้านกันกระหน่ำ เผยคลิปนาทีระทึก ต้องกระโดดหนีตาย งูพาเข้าบ้านพาโชค ถูกหวยเลขที่บ้านกระหน่ำ เผยคลิปนาทีระทึก ต้องกระโดดหนีตายกระทั่งกู้ภัยมาช่วยจับออกไป วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สมาชิกโพสต์คลิปเรียกเซียนหวยให้ตาลุกวาว หลังมีงูตัวใหญ่แอบเข้ามาในบ้านโดยระบุว่าบ้านเลขที่ต้องเข้างวดที่ หนึ่ง กรกฎาคมแล้วค่ะ งูเข้ามาถึงบ้านเลย โดยในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา มีงูตัวหนึ่งแอบเข้ามาในบ้านทำให้คนในบ้านแตกตื่นวุ่นวายพยายามไล่งูตัวดังกล่าว แต่มันก็เลื้อยหนีไปอยู่หลังตู้วางทีวี แม้จะพยายามใช้ไม้เขี่ยมันออกมา แต่งูกลับเลื้อยออกมา จนคนในบ้านต้องกระเจิง แต่หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วยเหลือจับงูตัวดังกล่าวออกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยขณะเดียวกัน ในคอมเมนต์ส่วนใหญ่ถามหาบ้านเลขที่ ซึ่งผู้โชคดีก็บอกว่า หนึ่งเก้าทับสองสี่ และวันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม หลังจากการสลากกินแบ่งประกาศออกผลรางวัลงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โดยรางวัลเลขท้าย สอง ตัวได้แก่หมายเลข เก้าหนึ่ง ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาเห็นก่อนหน้านี้ก็ซื้อไปถูก ก็ถูกรางวัลกันเพียบ ส่วนเจ้าของบ้านก็ถูกนิดหน่อย ยินดีกับผู้ถูกรางวัลด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ